เก๋าครับใส่กินหนึ่งกิโล สวยงามพระรามไปเลยครับผม ไปกันครับวันนี้เราจะไปตกปลากันที่เกาะโบยนะครับผมโน่นครับข้างหน้า มีอีกสักครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงครับตอนนี้ขวาเปิดแล้วครับ หลอมึกมาได้ประมาณสามสิบกว่าตัวครับผม เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ไม้นะครับ ตอนนี้ดูวิวก่อนขวาเปิดพอดีครับเดี๋ยวเราไปเข้าไม้กันเลยครับอีกครึ่งชั่วโมงถึงครับผมเดี๋ยวก็เจอกันครับผม นี่ครับผมเรามาถึงไม้กันแล้วครับผม มีเพื่อนรวมทางอยู่ประมาณหกลำครับ จอดกันอยู่ประมาณหกลำครับผม หกเจ็ดลำทางเรา ก็ไม่รู้ว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ <laughs> ดูดูกันไปก่อนครับกระสุนเพียบครับ มึกครับมึกป่ามึกครับ ตักมึกได้มาไล่อยู่ครับนะ สามสิบป่าตัวได้ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ขออนุญาตลงเบ็ดก่อนครับแต้มเล็กมาแล้วครับปลาเล็กปลาน้อย <laughs> แต้มเล็กมาแล้วครับผม ลงถึงกินเลยครับกินกุ้งครับผม ปลาเล็กครับ จุดเคี้ยวครับจุดเคี้ยว นี่ครับผม จุดเคี้ยวด้วยถ้วยครับผม โยนถึงกินเลยครับผม เดี๋ยวไปเจอตัวต่อไปนะครับผมปลาเล็กปลาน้อย เก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยครับผม นี่ครับผม เก๋าครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอตัวต่อไปครับผม มาแล้วครับปลาเล็กปลาน้อยของเรา เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับผม ปลาเก๋าครับผม <coughs> เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับผมครับผม ต่อเนื่องเลยครับ งัดคันนู้ขึ้นมาปลดคันนู้คันนี้กินอยู่เดียวครับ เก๋าครับผม ปลาเก๋าครับผม สวยๆอยู่ครับ โอเคครับขออนุญาตปลดปลาเดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับผม อีกแล้วครับ ปลาเล็กปลาน้อยครับ เรือปลากระทังก็ยังไม่รู้ ปลาครับผมเก๋าครับผม ได้อยู่ครับผม นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอตัวต่อไปนะครับผมข้าวกองหินออกมาแล้วครับลูกปลา เล็กปลาน้อยเก็บไปก่อนครับผม นี่ครับผม เก๋าครับผม เอาครับเดี๋ยวกันเจอตัวไหมนะครับขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม เดี๋ยวใส่เก็บลูกปลาไปก่อนครับผม เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวก็ได้ไปเองครับ กินข้าวอยู่ในหินคันนึงกัน นี่ครับผม เก๋าเจ็ดซี่ครับผม ไม่ใช่ดับเจ็ดซี่มันนี่เจ็ดแซงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็เจอกันตัวไม้ครับผม หายไปแล้วครับ กินอีกแล้วครับผม ปลาเล็กปลาน้อยเก็บไปก่อนครับผม เก๋าเหลาครับผม นี่ครับผม เราอยากเก็บปลาก่อนนะครับผม หายไปแล้วครับ กินอีกแล้วครับผม ปลาเล็กปลาน้อยเก็บไปก่อนครับผม เก๋าเหลาครับผม นี่ครับผม เราอยากเก็บปลาก่อนนะครับผมปลาเล็กปลาน้อยเก็บไปเรื่อยๆครับผม สะสมครับผมนี่ครับผม สะสมมาอีกเหมือนเดิมครับปลาเก๋าครับผมเก๋าน้อย โอเคครับเดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับผม ตัวนี้มีไส้เล็กน้อยครับผม น่าจะมีไส้เล็กน้อยตัวนี้ โอ้ปลาดุกครับผมมาจากไหนปลาดุก โอ้ยปลาดุกตัวเป็นโลครับผม นี่ครับผม นี่ครับผมปลาดุกตัวโลโลกว่าครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับผม เอาครับผม ติดในรูหินครับมาดูไม่รู้ตัวอะไรแล้ว เก๋าแล้วครับผม นี่ครับผมเก๋าช่วยๆครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับผม
กินแล้วครับผม
ติดแล้วครับผม กินนะครับ มาดูครับว่าตัวอะไรครับ <laughs> ไข่เขียดครับ น่าจะเป็นเก๋า ลูกม้าครับตัววันนี้ไม่ใช่ลูกมุ้ง นี่ครับผม เก๋าครับใส่กินหนึ่งกิโล สวยงามพระรามแปดครับผม เดี๋ยวก็เจอตัวต่อไปนะครับขออนุญาตปลดปลาครับ นี่ครับจอดช่องลำคูกับลาน ฝางมันผัดค้างเรือเดี๋ยว ลานได้เยอะแล้ววันนี้ครับ ลำนี้ลำเราเองยังไม่ได้ที เดี๋ยวค่อยลุ้นกันต่อไปนะครับ กินนะครับผม ไม่รู้ปลาอะไรครับ กินกุ้งเป็นครับผม ยังไม่ขึ้นครับ ยังเที่ยงอยู่ มาครับโอ้ย ห้าตามห้าอยู่นานครับ นินหน้าครับผม สักขึงโลได้ครับ <laughs> โอเคครับขออนุญาตปลดปลาครับ หลักกดหลักกัดไล่ที่ไม่ติด มาดูหน้าดิ โอ้เก๋าครับผม อีเก๋าอีเก๋าโอ้ แม่งเบ็ดติดหัวกวด เบ็ดติดหัวกวด มันกินหัวกวดยังคาปากอยู่เลย โอ้ตัวนี้ลอยครับเบ็ดไปติดปลาหัวกวดอยู่นั่นปลาเก๋ามายับหัวกวดติดเบ็ดอีกทีแล้วครับ นี่ครับผมหลักฐาน ปลาหัวกวดอยู่ในปากครับผม <laughs> ได้ปลาหัวกวดมันโอเคครับเดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับผม ปลากินครับปลากินครับเบ็ดเล็กครับผม <laughs> เปล่าหลาวกูเลยทรง เบ็ดเล็กครับผมเบ็ดตกหัวกวดครับ เบ็ดตกหัวกวดกับป่าใหญ่ครับผม เบ็ดตกหัวกวดกับปลาตัวใหญ่ครับผม ได้ตักกระเป๋าวะ ไอ้หนึ่งได้ตักกระเป๋าไม่รู้ เบ็ดหัวกวดกับปลาตัวใหญ่ ยังไม่ขึ้นครับสู้แล้วโหกับตัวนี้ครับผม วันนี้มีสู้มีเที่ยงครับ มีไส้ด้วยครับแต่ว่าเบ็ดเล็ก ไหนเห็นหน้าเปล่าไม่รู้ เห็นแล้วครับขูดขูดครับผม ปลาขูดขูดครับผม ปลาขูดขูด นี่ครับผมห้ามกันมาเลยครับผม นี่ครับ ขูดขูด ใหญ่ครับช่วยกันห้ามมาเลย โอเคครับผมเดี๋ยวก็เจอตัวต่อไปครับผม อันนี้ได้เวลากลับแล้วครับผม เดี๋ยวคอยไปสรุปผลงานที่บ้านนะครับตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้ว เดินทางกลับบ้านอีกหนึ่งชั่วโมงถึงจะถึงบ้านครับ เดี๋ยวก็ไปสรุปผลงานอยู่ที่บ้านนะครับผมเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าได้เท่าไรได้ โอเคเดี๋ยวไปเจอครับเอาครับนี่ปลาเล็กปลาน้อย วันนี้ไปห้ามาได้ได้มาเท่านี้ครับ เดี๋ยว ทุใจกดไลค์กดแชร์ชอบก็ ผมก็ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้ดูครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม